ขอดูก่อนนะครับ เป็นแบงค์นะครับในสภาพสวยไม่ใช่นะครับอ่า ในสภาพอ่าโอเคครับผม คุณจุลาลักษณ์นะครับ คุณจุลาลักษณ์นะครับ อยู่นะครับ ขอนแก่นนะครับ ขอซื้อนะครับแบงค์สิบบาทนะครับ ผ่านใช้งานจริง ๆ นะครับ เนี่ยต้องผ่านใช้งานจริง ๆ ลูกค้าถึงจะยอมซื้อนะครับ ในที่สุดก็ไปแล้วนะครับหนึ่งใบนะครับอ่าโอเคครับ ต่อไปอีกสองท่านนะครับ ต่อไปอีกสองท่านนะครับ ก็คือขอนะครับ คุณอ่าธนชัยนะครับ อยู่ศรีสะเกษนะครับ ขอแบบสวยๆนะครับหนึ่งใบนะครับอ่าขอบพระคุณนะครับ คุณธนชัยนะครับ สวยๆหนึ่งใบเนาะอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับ ก็ชื่อคุณนะครับ สังวานเนาะคุณสังวานนะครับอ่าคุณสังวานนะครับ อยู่นะครับ นครราชสีมานะครับ ขอสวยๆนะครับ อีกหนึ่งใบเห็นไหมครับ ขายได้ทุกวันนะครับ ขายได้ทุกวันเพียงแต่ว่า นะแล้วแต่คนจะชอบแบบเก่านะครับ บางคนก็ชอบแบบใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ขายง่ายแล้วก็ขายดีแล้วก็ขายไวนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่พร้อมแล้วนะครับ ก็รีบได้เลยนะครับ สนใจนะครับ ก็สามารถขายได้เลยว่าเพื่อนๆจะขายที่เท่าไหร่แบบฟรีส่งนะครับ พิมพ์มาทีเดียวนะครับ คนเห็นกันทั้งประเทศนะครับ พิมพ์มาทีเดียวเนาะ หกสิบ ล้านคนก็จะเห็นนะครับ อย่าลืมช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ พอช่วยกันแชร์มากๆ คนที่เขาอยากซื้อ